ลงตึกกันหมดเลย
เช่นะ
ลงตึกหมดเลยเนี่ยพูดจริงอะ
เอาจริงแล้วมา
เออเอาจริงแล้ว
ไม่มีคน ลงตึกหมดเลย
เหงา
นี่พูดจริง
ทำไมเหงาอ่ะ
ไม่มีจริงเหรอมี
มีแม่งลงข้างหน้าเลยเนี่ยหายแล้ว
โอเคดีนะ
หาปืนก่อน
หยุดโน่เปิดมากับ กระเป๋าสองอันอะ
โอ้ไม่ โดนตัวไปที โอ้โหแล้วข้างหลังไม่มีเหี้ยเลยมีแค่นี้ ใครเอากระสุนอะไรวะ เฮ้ยธนู พ่อมึงตาย
ไหนอยู่ไหนเนี่ย
มันอยู่ข้างบนนี่พี่
โอ้ย น็อกตัวหนึ่ง
สวย
เชี่ยกูแทงสองตัวว่ะ
ผมซ้ำ
โอ้ยอย่าเพิ่งซ้ำช่วยกูก่อน
เอ้ยโดนระเบิดโดนระเบิดปันระเบิดคนนึงโดนระเบิดคนนึง เออลงไปดิ
อีกตัวหนึ่งอยู่ไหนอะ
ตรงนภัส เออ
อ๋อ
ไอออน
อ่อนชีพอ่ะ มันดึงของอยู่ด้วย
มี บินไหม
เต้ถอยมา มันจะมีตี้ข้างหลังที่เป็นโรบ้าจำได้ปะ
อ่าฮะ ก็แตกก็แตก
-3 -3เจ็บหนัก
อันตีนะอันตีผม
นี่เหรอ
มีตรงนภัส
โอ้ย
สวยพวก ซ้ำแล้วซ้ำแล้วซ้ำแล้ว ล้ม ก็แตก ตาย ล้มล้มล้ม
หมดแล้วมั้ง
ไม่เหลือคนนึงเร็วกว่านั้น
พี่จัดเลย
ไหนวะ
อยู่ข้างบนพี่ ผม finish มันอยู่ ไม่ใช่เร็วกว่านั้นนะ
อ้าว
finish ไอ้เคีย เวทมันอยู่เนี่ยมันอยู่
ข้างชั้นหนึ่งชั้นหนึ่ง ปล่อยมันก็ได้ กูจะปั๊ม damage หน่อย
สู้เต้
เครียดทำไป
อ๋อ
เป็นไงโหดวะ
หืม
เชี่ยไหมตาของเราจริงๆด้วยว่ะ
พี่ฟุ๊ก เต้โหดวะ
เหี้ยโคตรมันเลย
เนี่ยถ้าพี่ฟุ๊กไปเล่นดอกพี่ฟุ๊กไม่ได้แชมป์นะวันเนี้ยบอกเลย เคมเบอร์
<coughs> เคเบอร์
ไปเก็บมา
ที่มาใหม่พี่ ที่มาไม่ได้ใช้
ใช่เก็บมาไม่ได้ยิง
ไอ้เหี้ยมันไม่มีอะไรเลยตีเนี่ย
คือเรายิงตรงนั้นแบบ
เหี้ยมาโดนนั่นแหละมาโดนระเบิดกูแล้ว
มันก็สโมองเหมือนกันด้วย คอแตกคอแตก ลบ50คนนะ ลบ7อยู่ข้างบน ขึ้นไปหมดแล้ว ถ้าขึ้นไปกูจะเจอเพื่อนปะ
เออ
ยิงไม่โดนเลย ไป <laughs> เฮียโดนกูไปดิ เสียเชื่อมาสวย ผมก็เลยจะเล่นท่าเลย มีใช่ไหมตีหนึ่งอ่ะ เฮ้ย
มีว่ามี
มาแล้วมาแล้วมาแล้วพี่มาแล้ว
เฮ้ย
-11
ไอ้เหี้ยกูไม่อยากยิงว่ะตรงนี้กูสูญที่หาย
-9 เดี๋ยว ข้างล่างข้างล่างข้างล่างใต้ตีน โดนคนโดนไฟคนนะ เอ้าขึ้นไม่ได้
ช่วงหนึ่ง
กระสุนหมด ล้มล้ม สวย
หัวแตกไอ้สัตว์
เหี้ย
เฮียเขาหัวด้วย
ธนูเต้ ธนู ธนูธนูเต้ธนูดู
นภัสนภัส
เกี่ยวแล้วกู
ไม่กูดิวคิวเลเดอร์วะกูไม่ได้ฆ่าใครเลย
ไม่รู้ไง
กูฆ่า กูยิงมันเกือบตายไม่ใช่เหรอวะ
กูช่วย กูช่วยสามไอ้เหี้ย กูแค่นั้นกูช่วยสามค่าหนึ่งแค่นั้นแหละ
เฮ้ยฝั่งนี้ฝั่งนี้
เฮ้ยเหี้ยตก
ขอแตกคนหนึ่ง ตายหมดเลย
เต้วางโดนอยู่ด้วย
What the fuck
วางละโดนฮิว โดนฮิวอ่ะ
สับหน้าเลย
มันรู้เลยไอ้เหี้ย
ครับ
คอจะแตกคอจะแตก คอแตกคอแตก
ตาย
สวย
เหี้ยเกรงใจกันหน่อยยิงไงครับ
ลบ25 ลบ25คนหนึ่ง ก็มาติมาติเอามาเลยกูจะติด้วย
แตกไอ้เหี้ย
คุณตินะคุณตินะคุณตินะเดี๋ยวเข้าไป มันมีสองตี้เหรอ
ไอ้เหี้ยกูโดนยิง อยู่ในบ้านนั้นน่ะอยู่ในบ้านนั้นน่ะ
ไม่อยู่ เยอะเลย
ระเบิดกูนะ โอ้ไอ้เหี้ยเอ้ย
ล้ม
ได้เลยข้างในในบ้าน
สวยครับเอ้ยนภัสนี่หว่า
สวย ไม่ใช่กู
อ่ะ
โดนแม่งต่อยบินเลยเหี้ยหน้าหิน
อีกแล้วเหรอ นี่คิวเลเดอร์อีกแล้วเหรอ กูไม่ทำเลย ก็มาใส่หมวกใส่หมวกทองก็ เอามีแล้วเหรอ <gasps> ระเบิด
ใช่เยอะ
โอ้ย
อื้อหือไอ้เหี้ยบินเลยครับ
โหลอยเลยกู
แรงส่งมันคือแรงส่งมันคือแรงส่ง ดักนี่แม่งไหม
ดักเนี่ยดักเนี่ย
กูสโมกไว้แล้วสโมกไว้เฉย
มันเข้ามา
สวยก็ แตกก็แตกคนนึง
ถ้ามันเข้ามาอีกรอบ
แม่งเอ้ย
เยียพีสามตัวโดน
ลบ40คนนึง
โดนเลยโดนเลย ไปครับวะ ไม่กล้าเข้าเลยที่
โอ้ยลองระเบิด
ประทัดประทัดลองประทัด
อ๋อมันยิงโดนกูด้วยหว่าตามกูไม่หยุดเลย ก็แตกคนนึง
เหี้ยระเบิดอีกแล้ว
ลองระเบิด เราหนีได้นะ
ระเบิดมึงเยอะจังวะ
เดี๋ยวสู้เดี๋ยวยังงัดมันก็เอา พอมาสู้ เจ็บคนนึงเจ็บคนนึงลบ40ลบ10
ไปว่า
ไอ้เหี้ย
มึงก็ไปเต้นก่อน
มันกูไม่อยากเข้าไปอะมันอยู่สามคนอะ
ช่างไม่ เอออย่าเข้าไปเลย
ไม่เข้าไม่เข้าไม่เข้า
ไอ้เหี้ย
เขาจะแตกคนนึง
โอ้ยจะแตกสองจะแตกสองจะแตกสองสวยสวยสวย
ล้มล้มล้ม
แต่สอง
ก็มานี่
อันนั้นพัดไปลุยไปได้
มีกูมีปอทอง
แต่มันอยู่ในบ้านนะดิเฮียกูเกลียดไม่อยู่บ้าน
นี่มันอยู่นี่มันอยู่นี่
แล้วจะปาระเบิด
เอาปะเอาปะ
แล้วอยู่ในวงก็ได้นะถ้าเล่นอ่ะแล้วแต่
เออ
แต่เรื่องกูร้อนว่ะ
ไม่รีบ
ไปจริงเหรอ
โอ้ยิงแม่น
ร้อนร้อนวะ
มันอยู่ในวงเราอยู่ในวงแล้วเนี่ย
เล่นอย่างงี้เรื่อยๆก็ได้รอวงบีบอีกรอบหนึ่งแล้วค่อย
เนี่ยอยู่ในวงแล้วเนี่ย
อันติแล้วก็สู้มัน ไม่รู้เหมือนกันวะ
เอ๊ะอยู่เนี่ย
-40 คนนะ
แป๊บนึงมีสองตัว ตอนนี้เห็นมีสองตัว
3 ตัว
สามตัวสามตัว
โอ้ยิงแม่นยัง มันจะงัดหรอมันจะงัดหรอจะเอาหรอ
แตกหนึ่ง
สวยสวยสวยจะก่อนจะแตกคนนึงหมอก่อนจะแตกแล้วก็
สวยสวยสวย
ยิงหน่อยยิงหน่อย ล้มล้มเหลือคนเดียวเหลือคนเดียวคนเดียว
มึงจะวัดธนูกูไอ้สัตว์ เก้าลบ96ลบ96
เอาบินไปไหนน่ะ
มันอติหนีกู เอาตายสวย
ตายไปดิที่
ควายชนะเฉย
แหบโง่ ไอ้วะกูแหบไม่ยี่
เขาเรียกว่า combo เว้ย combo ไฟเว้ย โอ้ไล่ที่เหี้ย
<laughs> ไล่แม่งชิบหายไอ้เหี้ย
combo ไล่ที่เหี้ย
แต่มันเท่กว่าไอ้เหี้ยโสดอ่ะ
วอเตอร์ไปละ
เออ